สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนยางเล็กนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ เริ่มปลูกยางใหม่นะครับ เจอสภาพ ยางแบบนี้นะครับ ควรจะเอายอดไหน นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่องเกษตรไทภูจะมาแนะนำนะครับ จะมาแนะนำเคล็ดลับ การที่จะเลือกยอดเลือกแขนงของยางนี่เองนะครับ มาครับดูใกล้ๆครับ นี่ครับในลักษณะ ยางเล็กนะครับ ขึ้นแตกแขนงอย่างนี้นะครับ บางคนก็ อาจจะปล่อยไว้อาจจะเสียดายนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เรา จะเลือกเพียงเพียงแค่หนึ่งแขนงนะครับ หรือหนึ่งยอด นะครับ เพื่อให้ยางของเรา โตขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ แขนงอย่างนี้นะครับ เราสังเกตว่าแขนงนะครับ มันจะสูงกว่ายอดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับ นี่คือยอดเดิมนะครับ นี่คือแขนงนะครับ สารอาหารเขาจะมาเลี้ยงแขนง นะครับ เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกนะครับ ยอดของยางพารานะครับ ให้เราเลือก แขนงที่ใหญ่นะครับ และก็อยู่ใกล้ยอดที่สุดนะครับ คือยอดเก่าตัวนี้เราไม่เอาแล้วนะครับ เราจะหักทิ้งเลยนะครับ นี่ นะครับ ยอดเก่านี้เราไม่เอานะครับ เราจะเลือกแขนงนี้ครับ เพราะว่า สารอาหารเขามาเลี้ยงแขนงนี้ แขนงนี้จะโตกว่าเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาแขนงนี้เป็นยอดนะครับ นอกนั้นเราก็เอาออกให้หมดนะครับ นี่ครับเพื่อน นี่ครับเราก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าต้นยางของเรามันจะงอนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ กว่าต้นยางจะโตนะครับ ขยาย เนื้อเต็มที่แล้วรูปทรงก็ตรงดิ่งเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับคือการ เลือก นะครับแขนงยอดยางพารานะครับ ยอดเก่ามันสั้น เราไม่ต้องเลี้ยงนะครับหักออกเลยนะครับ เลี้ยงยอดใหม่นะครับ สารอาหารจะมายอดนี้นะครับ ยอดนี้จะโตไวครับผม ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้สั้นๆเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ครับ ในการ เลือกแขนงของยางพาราเล็กครับผม ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ที่หน้า สวัสดีครับ ไปไว้ อยากเกิดอยากเกิด